โยฮัลโหลสวัสดีครับผม วันนี้มาอยู่กับช่องเกมกากครับผม อาจจะพูดติดๆขัดๆบ้างครับ ก็คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปที่สองแล้วที่ได้ทำกัน ก็มาเล่นกับทีมงานเดิมๆ เดิม เดิมไม่รู้ว่าจะเดิมยังไงละครับ ก็เล่นกันแค่นี้แหละ แล้วมันดีเลยอีกแล้ว ใช้โทรศัพท์ แคสเอาเขาเล่นออฟกันก็ต้องให้เขาเล่น ป่าอะไรก็ได้ อาจจะมีเสียงรบกวนอะไรบางอย่าง ก็นี่แหละใช้มือถือนอกสถานที่ ธรรมดาของคนไม่มีงบทุนทรัพย์ ก็อย่าดุอย่าด่ากันนะครับผม ก็เป็นยูทูบเบอร์กากๆคนหนึ่งจะเล่นอะไรกันบ้างเนี่ย
โอ้โห
งั้นก็ฟังเพลงแบบสบายหูไปก่อนนะครับ
เอ้ากินหน้า
โอ้ฝั่งนั้นก็อีสปอร์ตเหมือนกันเลย
เพื่อนมึงชื่ออะไรเนี่ยเพื่อนขอไปด้วยมึง
ออกมาเลย
เล่นในเมิร์ด
ขอไปด้วย
เอาวันไหม
เดี๋ยวอ่ะ
มึงเห็นวะมึงเห็นวะไม่ไม่เห็นสตรีมเมอร์สตรีมเมอร์เล่นเห็น
สตรีมเมอร์เล่นได้คูเลน
สตรีมเมอร์ล็อกเลนเฉยโอ้โหเออเห็นกันแล้ว
อ้าวแล้วไม่บอกกันเลยจะเล่นเลนอะไรเล่นจับไปละเขาเรียกสตรีมเมอร์กากจับ
อยู่ดำ
โอ้โหซีซั่นนี้ซีซั่นที่แล้วนี่ไม่ได้เติมเสียดายขนาดซีซั่นที่แล้ว
อย่างชัวร์ไปดูออกไป
ถือว่างามอยู่ได้
ไปเฮ้ยเอาอย่างไป
บีดเนี่ยมันมันซื้ออย่างว่าอันนี้
ไหวบ่หนักบอล
คุราสกิอิจิโกะนี่วะเนาะ
เดี๋ยว
ไหวเหรอ
แล้วก็เบียคุยะแล้วก็
ขึ้นกล้าไปขึ้นกล้า
กล้าไหวเหรอ
อีตัวนึงตัวอย่างวะ
ไหวไหวไหว
ลืมชื่อละบ่ต้องจ้ามัน <laughs> มึงจ้าแต่โตเอกสองโต
ที่มันถูก ได้คือเก่า
ถ้าไปเบิ่งในเบิ่งหนังเบิ่งได้ โคราสกิอิจิโกะ
ได้มันเคยอยู่ไปไป
ไม่จมน้ำหมดเลยนี่นะ เฮ้ยไปดำน้ำมาบ่เลย เฮ้ยเสียงเสียงเหมือนเหมือนมึงดำน้ำอ่ะ
เสียงหนังใหญ่ใหญ่
หนังได้ยินแต่เสียงบ่เป็นอย่างหนัง แต่แต่เพลงนี่เป็นลิขสิทธิ์แน่นอน <laughs> เสียงอย่างเฮ้ยเมื่อกี้เสียงอย่างทวิงโกทวิงโกมาได้ใส่วะใครวะ ฮะ เอาไม่ได้ยินนะทวิงโกทวิงโก <laughs> เอ้าแล้วกูกูมัวทวิงโกเลยกินในมาตีครับ แลกกันอ้าวไม่ถือ
ถอยถอยถอย
เออ โอ้กูตายแล้วกูเดินโง่โพดทันที มัวมัวแต่ทวิงโก ใครมาทวิงโก ผู้เล่นทวิงโกเว้ย
เฮ้ยมันเฮ้ยมันเข้าแดงเฮ้ยเอาเอา
ลี่นี่คือยังดีนะเห็นไหม ตีได้เมื่อกี้นะ
เดินโง่เกินเมื่อกี้
นี่ยังดีนะเห็นอยู่ไหม
มัวแต่ทวิงโกอยู่ โอ้โอ้โยกบ่ทัน
เอาได้ไหมเอาได้ไหม โอ้ยผมห้านี่ก็ตีแห้งกันแล้วก็เดียอะไรเลยเนี่ย ตีคือเบิร์ดโลด
ไม่ใช่จะวิงโกอีกแล้วเมื่อกี้ เออจะวิงโกจะวิงโก ใครวะโฟเรนวะ
เทลงไปเท
โอ้มันเอากูละสวยละ โอ้โห กูน่าไปเลยกู
โดนตายแล้ววะ
เออคิวดอตาย
เอาเขาเลยเขาเลย
สวยสวย เมื่อกี้ลำสวยเลยอุ้ย
โอ้ถือผังครับ
เดี๋ยวกำลังทีไปตายอีกรอบนึง เปรี้ยว เหมือนโตแจ้งในทีมอ่ะ
โดดใส่ผัด ถือผัง
เอาเอาเอา กระตุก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  กระตุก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 
ทานนะขี้ใกล้ เคยเคยตีมังกรทานนะเคย
กระตุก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 
ไปเมียลงมาวะ บ่ได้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 
เออมันเอากูมันเอากู
โอ้ยตายหมดแล้ว
เออ
เมื่อกี้วะ
เนี่ย โดนงัดละ
อืมโมเวทเปล่าแล้วเว้ย เอาละเอามันเพชรเอามันเอามันเอามัน
เอา ไปคือเรา
เอาป้อมเอาป้อมให้เอาป้อม
ตาย และไม่ได้ฆ่าด้วย
แต่มามันสิตายแล้วฮะ ไปมาให้
ตีกลางได้ปะ
ถอยถอยถอย
กูเริ่มเออแล้วเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยกัดเลยเฮ้ยเฮ้ยถอยนะถอยนะ เออสวยสวยสวย
เฮ้ยมันเข้าบ้านเข้าบ้าน
เล่นเบิร์ดเลยน่ะ
เกือบตาย
โอ้ สวยสวย สวยมากเพลง ไม่เทมดันไปเรียบร้อยเลย เฮ้ยมันเอาดักเอาครับว่า
ปลาโดน
ตัดฟ้ากูตลอดเลย เอามันนะเฮ้ยเอามัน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 
โอ้ยหมาเห่า
ที่เราบ่ขึ้นเนาะ ปามเลยครับปามเลย
เอาบามาเลย
มันมัน โอเรียม
โหเหลี่ยมอีก
โอ้แม่ง
โอ้ย เอากูกูเข้าสู่
หากันมาฮอด
จับสาวสุด
แล้วนะใส่ก่อน
ทางรักก่อนเฮ้ย
ติ๋วเลย
รอของเฮ้ยของยังบ่ได้อยู่
เป็นไฟตีสิตายทั้งหมดนะ ครับ เฮ้ย
เงินหน่อยกว่าป่ามันวะ
ได้เยอะได้เยอะ ละมั้ง
กูมันเลทเกมหน่อย หาก็ได้โจกโผ
เอาเอากระตุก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  เอ้าโดนโดนโอ้ กระตุกกระตุก
อู้
ถอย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 
เออแล้วแล้วแล้ว ข้างบนนะเชีย
ถอยกลางนะ
เอ้ามวยมวย
มาไหนมาไหนมาไหนใครก็ได้
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้บ่ทันว่ะ ไม่รู้ไปปล่อยป้อมเว้ย
โอ้พี่สองพี่สอง กดฝั่งนะ
สวยสวย
ไม่ไม่ ไม่
ตายเบิดเลย
โอ้โหตายหมด เนี่ยบอกให้ถอย อย่าเข้าเกิน อย่าเข้ากัน
กัน
แตกมาแล้วกันบ่ได้
เสียดากวะมาได้เลย ไปบอก ไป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 
เก็บนางเลยเก็บนางเยอะ
โอเค
อ้าวเห็นซ้ำ ถอยก่อนให้ถอยก่อนถอยก่อน
ดีมือเอา
เอามาก่อนเลย เอามาก่อนก่อน
จะตายจะตายแล้ว โอ้ยโดน
ไอ้เพชรไปแจกเขา
โอ้โห
มาได้มาได้มาได้ อ่าตายละ ไม่รู้ดิ กระตุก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 
ได้เลยจังหวะนี้
เอาได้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  เฮ้ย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 
บิโป้บุจุแรงไหน
โอ้โหย กูฉีกออกมาแล้วยังโดนอยู่
โอ้ย
ใครพูดอย่างนี้แล้ววะ
ถอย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  อายามกูแหงเกิน จะไม่เจ้าดักหรอเฮ้ย มายามเฮ้ย
เก็บพยางอ๋อ
โอ้มันเห็นกูละ
เร็วเร็วเร็ว
โทษทีวะ มันลงมาแล้วเฮ้ย
นี่บอกมันจะลงมานี่บอก
อยู่โต๊ะว่ะ
ถอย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  เล่นในเล่นใน
อยากกันเคลียร์ได้
โอ้โหแรง
โอ้สวย สวยสวย สิตายมาแล้ว
เฮ้ยเกิดเกิด โอ้ยโอ้ย
ตาย ตายหมด
ไหลเลยไหลเลย โอ้ย มีเกิดมีเกิด สวยสวย
ตายหมดเอาจบจบ
โอ้ยจบ จบจบ โอ้ยคลิปพอดีสวยสวยโอ้ย สิบสามวิ
จังหวะไอ้เหี้ยขนาด
ทัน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 
สิบวิ
เนาะ
เฮ้ยกันไปดันมันเป็นฐานเลยเฮ้ยให้เขาตีเขา สี่วิ
ตายอ้าวจบจบจบโอ้โหแห้ง แห้ง
บ่ได้บ่เฮ้ย
มันมาแล้วเดียวแห้งเลย โอ้โห ไม่ได้เห็นมันเกิดนะหมู่ บาย <laughs> เกือบจบ
กันได้บ่เฮ้ย
ข้างหลัง
เออ
เงา เฮ้ยคลิป
มันเข้าแล้ว
ทำก่อนทำมาก่อน
กันนะว่ากันนะบ่เดียวนะ
ถ่ายสิบวิถ่ายสิบวิ
กัน
กระโดดเคลียร์คลิปกระโดดเคลียร์คลิปกระโดดเคลียร์คลิป
เออได้อยู่ได้อยู่
สวย
เอาอีกเอาอีก
ตายหนึ่ง
โอ้ยวันตาย
บ่ตาย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ทันทันอยู่ทันอยู่
ไปสิบเนาะนี่นะ
เอามันปนี้นะมันสิตายไปแล้ว
เอาเพื่อนเนาะ
เฮ้ยถอยถอยถอย
ตายเมื่อตายเมื่อตายเมื่อ
เออสบาย
เฮ้ยขอโดดล็อกขอโดดล็อก
ยังยัง
สวยสวยอ่าน
สวยสวยสวย
ไปเลยไปเลยมันเหลือแท่งกับเมดเอ้ยโมเมน
มาวัน ได้อยู่นะมั้งเฮ้ย
แท่งกับแคลรี่
ได้ได้หมอนี่มีสตันอยู่
อีกสิบสี่วิมีคนเกิด
ว่า
ไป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 
<laughs> มันคือเมามันใช่ไหมอยากมันมันอยู่หน่อยนึง
ตัดแรก โอ้บ่ได้
เฮ้ยโดนไถ
ถอยถอยถอยเอาดักเอาดักเอาดัก
รับรับ
เอาเร็วเร็วมันยังไม่เกินนี่
เขาเลย
ทำมาก่อนเว้ยเฮ้ยกูสิปล่อยกูสิปล่อยนี่เด้อเอามังกรเอามังกรกูสิปล่อยบน
จังหวะพลิกสองเทื่อ
ไปโซนมังกรเลย
เดินมาเดินมานะ เล่นในไปไหนวะ
เข้ามาก่อนเลยเข้ามาก่อนเลย
เอามังกรเอามังกรกูสิปล่อยบน
เสียเปรียบเลยเสียเปรียบ
มันตายตาย
ตายตาย
ไปอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายใจเย็น
โอ้โหตายค่อยตายละ
ตาจบ
เออเออเออ
ตาแต่ที่แค่ที่แค่ที่แค่ที่
เอาครับเอาครับเอา เอา <laughs> ชนะใช่ไหม โอ้โหนี่มันโคตรรุดเนี่ย
จบแบบทีเดียว
จบแบบเฮี้ยที่สุดเลยเกมนี้
สู้เขาบ่ได้เนาะ
โอ้โห
ตีเดียวเจ็ดตู่ บ่ไหวว่าสู้เขา บูสู้เขามันตีบ่ตีบ่เข้าจากตู่เลย
จบแบบเฮี้ยเลยตาเนี่ย
จบแบบเชียร์ครับ
เฮี้ยเลย โจทย์โจทย์หลักป้อม ต้องเอาไว้ไว้โจทย์หลักป้อม
ตีคนบ่เข้าตีป้องก่อน
แพนด้าตีบ้าน โอ้ฮีโร่ โคตรแจกเลยตานี่ค่อย
ฮีโร่ กูได้ลองฮีโร่ซะ กูได้ลองฮีโร่เฮ้ย
งั้นขอลาไปเพียงเท่านี้ละกันนะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และก็กดติดตาม อย่าลืมสั่นกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน อาจจะพลาดคลิปใหม่ๆ งั้นขอลาไปก่อนนะครับผม บาย